สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กรีดยางป่าหกร้อย แถวใกล้ห้วยนี่ แถวละห้วยครับผม ต้นใหญ่ไหลเร็วด้วยนี่แถวนี้ ต้นใหญ่ๆไหลเร็วๆนี่ มีดที่สี่ครับผมเนี่ย มีดที่สี่ ไหลตัว ต้นนี้ไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ต้นนี้ต้นเล็ก สามมีดสี่มีดต้นจกก็ได้จก จนโมมีกับโบมี แล้วแต่ต้น ย้อยดีอยู่ยดเร็วอยู่เม็ดใหญ่ๆเลยตุบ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 เลย ต้นนี้ เร็วเติบตัว แถวใกล้ห้วย แถวละห้วยละห้วย ตัวลายก็ลายครับ ต้นใหญ่ได้เยอะ ออกเยอะ ได้ไหม เต็มร่องเลย ต้นนี้ต้นใหญ่พนากัน หนาบ่ยาว อืม กรีดก่อน หน้าต่ำ ไหลกดมาจูจูจูรูเลย ไหลกดมาจูรูจูรูจูรูต้นนี้อืม อืมเป็นได้ ไม่ผิดอีก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ในด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม